ทีมงานอกิ Meeting V1 Mix Mix วีมิก ทีมงานอากิ Meeting V1 Mix Mix
โอเคครับเราคงมาต่อเนื่องเรื่อยๆฮะ เอาใจวัยรุ่นเด็กแนวกันสักครู่เดียวดีครับ
ความที่รู้ว่าฉันคิดมา ใจฉันเริ่มจะหวั่นไหวกับคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบ ใจของฉัน อยากจะรู้ว่าเธอจะคิดเช่นไร จะคิดจะแกล้งกันเธออยากเห็น
สำหรับในช่วงนี้ร้องได้ช่วยกันนิดหนึ่งฮะ อ้าว here we go <laughs> ร้องได้ช่วยกันฮะ One two โอเคก็ช่วงนี้สนุกสนานร่าเริงกันสักหน่อยฮะ
การให้ด้วยเหรอ
สำหรับวันนี้อยากรู้จังเลยคอนเสิร์ตมีไหมเอ่ยขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหม <laughs> ซ้อมแล้วฮะซ้อมแล้วฮะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีท่านหล่อสาวสวยนะครับโดยเฉพาะสาวใส่เสื้อขาวนี่นะ สาวๆใส่เสื้อขาวเนี่ยมักเป็นสาวโสดจริงหรือเปล่า โสดยังไงก็ไม่รู้